บอกได้เลยนะคะว่าเป็นรถตลาดรถยอดนิยมนะคะที่ฮิตติดลมบนไปแล้วนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะคะ สวัสดีค่ะน้องเอเสรีไทยค่ะและเจอกับน้องเอที่นี่เลยนะคะ ศูนย์รวมรถมือ2จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้นะคะน้องเอมาพร้อมกับเจ้า Toyota Altis ปี 2014 นะคะเครื่องยนต์ 1.6G คันนี้ที่อยู่ด้านหลังน้องเอเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นรถตลาดรถยอดนิยมนะคะที่ฮิตติดลมบนไปแล้วนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมเจ้ารูปโฉมคันนี้กันแบบจัดเต็มกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Altis คันนี้นะคะถูกออกแบบมานะคะด้วยรูปทรงที่สปอร์ตและสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบไฮโดรเจนนะคะที่ให้แสงสว่างเด่นชัดยามค่ำคืนนะคะมาพร้อมกับนะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะที่ทำให้นะคะตัวรถโดดเด่นและสวยงามลงตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะคันนี้ยังตกแต่งสเกิร์ตรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าคุ้มเกินคุ้มเลยนะคะไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะขอบ 16 นะคะมาพร้อมกับยางปีใหม่ 2019 เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจกกันบ้างนะคะคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะสามารถพับเก็บได้นะคะแล้วก็นะคะรุ่นนี้นะคะจะถูกออกแบบมานะคะให้มีไฟเลี้ยวตรงกระจกนะคะเพื่อที่ว่านะคะให้ผู้โดยสารที่ร่วมทางกับเรานะคะสามารถเห็นเราเด่นชัดยิ่งขึ้นนะคะไล่มาเรื่อยๆนะคะ ให้ดูกันแบบรอบคันกันไปเลยนะคะคันนี้ก็จะคาดคิ้วมาด้วยโครเมียมนะคะแต่งให้เห็นเส้นสายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของด้านหลังกันนะคะรูปทรงนะคะด้านหลังของเจ้า Toyota Altis คันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าถูกออกแบบมานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟนะคะหรือว่านะคะ ฝาครอบนะคะก็เข้ากับตัวรถนะคะทำให้รูปทรงของตัวรถนั้นโฉบเฉี่ยวและตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ นี่นะคะในส่วนของ ช่องเก็บของด้านหลังนะคะ confirm ได้เลยว่ารถของเราไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะเป็นรถเดิมเลยนะคะและที่สำคัญนะคะห้องเก็บของนะคะก็สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ และนะคะ ภายใต้นะคะ ก็จะมีมาส่วนของล้อสแปร์นะคะอุปกรณ์ติดรถครบครันกันเลยทีเดียวนะคะสังเกตว่าล้อนะคะยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของนะคะคอนโทรลด้านหน้ากันบ้างนะคะคันนี้นะคะถูกออกแบบมานะคะด้วยเบาะหนังสีเบจนะคะทำให้รถดูกว้างขวางนะคะโอ่อ่ายิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เรียกได้ว่านะคะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะทางฝั่งด้านซ้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะอันนี้แอร์จะสามารถหมุนมือได้เลยนะคะว่าเย็นขนาดไหนนะคะในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะระบบความปลอดภัยนะคะก็มีมาให้ครบนะคะแอร์แบ็กนะคะทั้งฝั่งคนขับและก็ผู้นั่งด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะจะเห็นได้ว่านะคะกว้างขวางโอ่อ่าเลยนะคะน้องเอสูง 160 กว่านะคะ สามารถยืดขาได้สบายๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีในส่วนของเข็มขัดให้ทุกจุดเลยนะคะเรียกได้ว่านะคะระบบความปลอดภัยมาเต็มเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Altis ปี 2014 เครื่องยนต์ 1.6G คันนี้ที่น้องเอนำเสนอนะคะราคาออกห้างอยู่ที่ 829,000 บาทนะคะแต่วันนี้น้องเอจัดมาให้เพียงนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าคุ้มเกินคุ้มถูกครึ่งครึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะนอกจากนี้น้องเอยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆโดนๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมงฟรี 1 ปีกันไปเลยนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้อีก 1 ปีนะคะ เรียกได้ว่านะคะไม่จับจองไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรหาน้องเอตอนนี้เลยนะคะที่ 061 นะคะ 173 นะคะ 7878 นะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆโดนๆนะคะแล้วก็ไม่พลาดที่จะได้รถสวยๆเกรด A แบบนี้ไปครอบครองนะคะและเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะว่าน้องเอจะเอารถอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะคะแล้วก็กด Subscribe ไว้ให้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ